สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้หนิงพามาเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ที่เขาหินงูค่ะ บรรยากาศรอบๆ ตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คที่คนมักจะมาถ่ายรูปกันนะจ๊ะสวยงาม แต่วันนี้อากาศร้อนมาก ก็วิวสวยดีเนาะ แต่ว่าอากาศร้อนมากเลย
เอ๊ะ
บอกเลยว่าร้อนมาก ตอนนี้กี่โมงละ ตอนนี้จะสิบเอ็ดโมงแล้ว อากาศน่าจะประมาณห้าสิบองศาแล้วมั้ง
อืมแดดแรงมาก มีใต้ตัวเปียกชุ่มไปหมด
ใช่ แล้วคนเยอะมากเลยนะ นี่เราไม่รู้ชะตากรรมเลยนะว่าเราจะต้องเดินไปอีกกี่กิโลอ่ะ
ใช่ ไม่รู้ว่ากว้างแค่ไหนเหมือนกันครั้งแรกที่มา แต่ทางเดินเขายาว
อืม
เอาไปตามขาแต่ยังหาที่ร่มๆถ่ายรูปไม่ค่อยได้
มันไม่มีดีกว่าที่ร่มอ่ะ
ถ้าร่มมากก็มีอ่ะคือมีต้นไม้บังหมดเลยบังวิว ถ้าจะมาแนะนำให้มาช่วงเย็นๆหน่อยนะครับ
ถ้าไม่ช่วงเย็นก็ช่วงเช้าเลยอ่ะ
น่าจะสะดวกกว่านี้ แต่มันก็ดูแห้งแล้งไปหน่อย
ตรงยอดนู่นอ่ะ มันเป็น
เขาหิน
มันเป็นหินปูน เป็น มันเป็นหินนะเธอ
ใช่เป็นเขาหินเลย เลยดูแห้งแล้งหน่อยนึง
อ่า ใช่ มุมถ่ายรูปนี้ก็เยอะเนาะ
ใช่
ตรงนี้ก็สวยนะ แต่น้ำ น้ำเขาจะไม่ได้เขียวฟ้าเหมือนแบบ มันยังมีปลาอยู่อะ แสดงว่าน้ำมันก็ยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะ ข้างบนจะเป็นศาลา เดี๋ยวพาขึ้นไปดูว่า วิวจะสวยไหม นะจ๊ะ ระวังนะคะ ขั้นบันได ไม่สม่ำเสมอเลยนะจ๊ะ มีปลาคาร์ฟด้วย ใช่ปลาคาร์ฟใช่ไหม
ใช่ สีส้มไม่เหมือนใครเลย สวยสุดในบ่อ
อืม กลับกันละ ไม่ไหวร้อนมาก เต็มสิบให้กี่คะแนนคะที่เนี่ย พี่นัท
เต็มเท่าไหร่ครับ
เต็มสิบ
เต็มสิบเหรอ
อ่า
เอาไปหกพอ ร้อน
<laughs> จริงๆมันก็ร้อนทุกที่นะ แต่แบบว่า
อืมขอแนะนำให้มาช่วงเย็นครับ น่าจะถ่ายรูปได้สวย
ใช่ วิวก็สวยใช้ได้อยู่นะคะ เต็มสิบหนึ่งให้ก็ประมาณเจ็ด ประมาณเจ็ดนี่แหละ เจ็ดแปดเนี่ย ประมาณนี้ มากลางวันก็ต้องใจสู้นิดนึง เพราะว่าอากาศมันร้อน คนเยอะด้วย
แต่ก็ดีกว่าฝนตกนะ
แย่งกันถ่ายรูป อ่า
ใช่ คนจะเดินไปเดินมาต้อง
เดินไม่สนใจว่าใครถ่ายอะไรอยู่ก็จะเดินตัดกล้องเลยอะไรอย่างเงี้ย
จังหวะต้องดีจริงๆ
<laughs>
ถึงจะได้ภาพ
เออ แนะนำให้มาช่วงเช้ากับช่วงเย็นดีกว่า เนาะ